สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครูชุจะเปิดบ้านครูชุติมาพร ชาแนล หรือ THAI FOOD นะคะ อันนี้คือห้องพักนะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ครูชุจะมาชมภายในบริเวณบ้าน ซึ่งครูชุก็ไม่เคยไปถ่ายลงที่ไหนนะคะ นี่นะคะ นี่คือภายในห้องพักนะคะ ซึ่งครูชุก็พามาฝากเพื่อนๆอันดับแรกเลยนะคะ มาชมห้องพักนะคะ นี่นะคะ วันนี้ครูชุก็พามากราบไหว้ห้องพระห้องแรกเลยนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็เดินตามครูชุมาเรื่อยๆเลยนะคะ ว่าครูชุจะพาไปที่ไหนนะคะ ก็เชิญมาเลยค่ะ นี่คือห้องพระห้องแรกนะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะรกๆสักหน่อยนะคะ นี่ก็เป็นห้องทำงานนะคะ วันนี้ครูชุก็พามาเปิดบ้านนะคะ บ้านครูชุติมาพร ชาแนล หรือนะคะ THAI FOOD นะคะ ในวันนี้นะคะ เชิญตามครูชุมาเลยนะคะ นี่ก็เป็นนะคะ ห้องนอนนะคะ นี่ครูชุก็พามาเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะตามครูชุมาเลยนะคะ วันนี้ก็ห้องจะรกสักหน่อยนะคะ นี่นะคะ วันนี้ครูชุก็พาฝากบรรยากาศนะคะ บ้านที่ดีอบอุ่นนะคะ ในการนะคะ นี่นะคะ วันนี้ครูชุก็นะคะ ได้พามาฝากเพื่อนๆในการเปิดบ้านครูชุติมาพร ชาแนล นะคะ นี่นะคะ หรือ THAI FOOD นะคะ เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวครูชุพาไปด้านล่างนะคะ มาชมบรรยากาศรอบๆบริเวณบ้านนะคะ ในครูชุก็จะพาลงมาด้านล่างนะคะ ก็นี่คือข้างล่างนะคะ วันนี้ครูชูก็พามาฝากเพื่อนๆนะคะ เก็บภาพความประทับใจมาฝากนะคะ อันนี้ก็หลานๆนะคะ หลานๆเป็นนักกีฬานะคะ หลานชายเป็นนักกีฬานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ หลานชายก็จะไปคัดเลือกทีมเยาวชนนะคะ ทีมเยาวชน เดี๋ยวครูชูจะเก็บภาพสวยๆมาฝาก เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ อันนี้หลานชายนะคะ ก็ได้เหรียญมามากมายเลยนะคะ ทีมเยาวชนนะคะ อายุ สิบเอ็ด ปีนะคะ หลานชายนะคะ เพิ่งอายุได้แค่ สิบเอ็ด ปีนะคะ ตอนนี้ก็ได้เหรียญมามากมายเลยนะคะ ตอนนี้เมื่อก่อนแรกๆเลยนะคะ อยู่ทีมนะคะ เมืองทอง <laughs> อยู่เมืองทอง แล้วก็ย้ายมานะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ ตอนแรกแล้วก็มาอยู่บางนา แล้วก็มาสมุทรปราการนะคะ สมุทรปราการ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บางจากนะคะ ตอนนี้มาอยู่ทีมบางจากนะคะ ทีมเยาวชนนะคะ ทีมเยาวชนรุ่นเล็กของบางจากนะคะ นี่นะคะ เหรียญมากมายเลยนะคะ พามาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ วันนี้ครูชูก็พามาชมบรรยากาศนะคะ นะคะ อันนี้ก็เป็นห้องรับแขกนะคะ เป็นห้องรับแขกนะคะ อันนี้ก็เป็น มีห้องหนึ่ง ห้องครัวนะคะ นี่ก็เป็นห้องครัวนะคะ นะคะ นี่ก็เป็น นั่งทานข้าวนะคะ โต๊ะรับแขกนะคะ วันนี้ครูชูก็พามาฝากเพื่อนๆนะคะ อาจจะรกสักหน่อยนะคะ เพราะมีหลานนะคะ นี่นะคะ นะ หลานชายสองเลยนะคะ นี่นะคะ พามาฝากบรรยากาศภาพความสวยๆและประทับใจภายในบริเวณบ้านนะคะ ของครูชุติมาพร ชาแนล นะคะ เพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็พามาฝากภาพสวยๆและความประทับใจเชิญชมบริเวณเลยนะคะ อืม อันนี้ภายในบริเวณบ้านนะคะ เพื่อนๆนะคะ วันนี้ครูชูก็เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ ได้ชมบรรยากาศกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปข้างนอกกันเลยนะคะ ข้างนอกนะคะ ตอนนี้คือบริเวณด้านนอกนะคะ เนี่ย อันนี้คือภายบริเวณด้านนอกนะคะ วันนี้ครูชูก็พามาฝาก แล้วก็มีหลักฮวงจุ้ยที่ดีนะคะ ในบริเวณบ้านด้วยนะคะ ที่บ้านก็จะมีบ่อปลาเล็กๆ มีน้ำพุเล็กๆนะคะ นี่นะคะ เอาไว้เป็นบรรยากาศภายในบริเวณบ้านในการจัดบ้านนะคะ นี่ครูชูก็พามาฝากเพื่อนๆนะคะ มีปลาด้วย นะคะ มีปลาอยู่ในบริเวณบ้านด้วย เป็นฮวงจุ้ยที่ดีเลยนะคะ นะคะ ฮวงจุ้ยที่ดีเลยนะคะ ในบริเวณบ้านนะคะ นะคะ อันนี้คุณชูก็พามาฝากเพื่อนๆนะคะ อันนี้คือรอบบริเวณบ้านนะคะ ภายในบ้านนะคะ บรรยากาศ นะคะ บรรยากาศอันนี้ก็พามานะคะ ให้เพื่อนๆมาฝาก เป็นแฟน เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ในชมบรรยากาศรอบๆ ก็มีสวนเล็กๆ อยู่รอบบริเวณบ้าน นะคะ วันนี้ยามเช้าพามานะคะ พามาชมบริเวณบ้านนะคะ นี่นะคะ ก็มีดอกมะลิปลูกดอกมะลิไว้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ภายในบริเวณบ้านนะคะ วันนี้ครูชูก็พามาชมนะคะ บริเวณบ้านนะคะ นี่นะคะ มีดอกมะลิสวยๆนี่นะคะ แล้วมีบ่อปลาเล็กๆบริเวณบ้านนะคะ แล้วก็มีดอกพุดนะคะ ที่บริเวณบ้านนะคะ มีดอกพุดด้วย วันนี้ครูชูก็ได้ไปมาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้รอบบริเวณบ้านนะคะ ก็พามาฝากเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ ในการ อันนี้พามาเที่ยวชมบ้านครูชุนะคะ นี่นะคะ ภาพความประทับใจความสวยๆมีปลูกต้นไม้สิริมงคลไว้หน้าบ้านนะคะ มีต้นขนุนที่สูงใหญ่กำลังเหมาะเลยนะคะ ที่บริเวณบ้านนะคะ วันนี้ครูชูก็พามาฝากเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับบริเวณบ้านนะคะ อันนี้นะคะคือบ้านของครูชุติมาพร ชาแนลหรือ THAI FOOD ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะครูชุก็ได้พามานะคะ นี่นะคะ นะคะ ภายใน เมื่อกี้เข้าไปภายในบริเวณบ้านแล้วนะคะ แต่นี้ก็พามาบริเวณนอกบ้านนะคะ THAI FOOD นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับครูชุติมาพร ชาแนลด้วยนะคะ หรือ THAI FOOD ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูชุติมาพร ชาแนลเพื่อได้ทำคลิปต่อๆไปให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักไว้ชมกันนะคะ คลิปนี้ครูชุก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับครูชุติมาพร ชาแนลเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย